ไหว้พระจันทร์เนี่ยตำนานความเชื่อมีเยอะมาก คนปกติทั่วๆไปจะจำอยู่อย่างเดียวไหว้พระจันทร์คือล้มล้างราชวงศ์หยวนใช่ไหมครับก็คือกอบกู้บ้านเมือง
เทศกาลนี้นะคะเป็นเทศกาลเดียวนะคะที่เราไหว้กันตอนกลางคืน เทศกาลอื่นเราจะไหว้กันตอนกลางวันตอนเช้านะคะ เทศกาลไหว้พระจันทร์เนี่ยนะคะก็ระบุเลยว่าท่านจะต้องออกมาตั้งโต๊ะแล้วไหว้พระจันทร์นะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะรายการดีบีโซเถาโคเซียนแต้จิ๋วก็มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งที่จะได้มาเล่าเรื่องของวัฒนธรรมแต้จิ๋วนะคะ อาจจะเป็นแต้จิ๋วที่แต้จิ๋วแต้จิ๋วที่เมืองไทยนะคะให้พวกเราได้ฟังกัน แล้ววันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากวิทยากรหนุ่มน้อยนะคะ ซึ่งรู้เรื่องราวของแต้จิ๋ววัฒนธรรมแต้จิ๋วก็คือน้องพีจากตำบลทุ่งยาวอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง วันนี้นะคะเราก็จะมาคุยกันด้วยเรื่องเทศกาลต่างๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
และเทศกาลนี้เนี่ยก็เป็นเทศกาลที่แปลกออกไปจากเทศกาลอื่น แต่ก็เป็นเทศกาลของคนแต้จิ๋วนะคะ
ครับ
ก็คือตงชิวจด
ครับ
นะคะ หรือคนไทยเราจะเรียกว่าไหว้พระจันทร์
ครับ
ตงชิวจดไปกัวนี่คนไทยเราเรียกว่าไหว้พระจันทร์นะคะค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับโกครับสวัสดีครับทุกท่านครับครับ ในการที่จะคุยในส่วนของประเพณีไหว้พระจันทร์เนี่ยด้วยความที่ว่าอาโกนะครับแล้วก็คณะ
ค่ะ
อาเจกอาโกหลายๆท่านนะครับก็คือ นักเรียนกลุ่มนักเรียนของโครงการของโตเถาจังที่เราเรียนภาษาแต้จิ๋วกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับได้รวมตัวกัน
ค่ะ ค่ะ
จำนวนกลุ่มหนึ่ง
ค่ะ
ไปยังเมืองจีนนะครับไปยังหมู่บ้านของอาโกเองเลย
ใช่ค่ะ
นะครับก็คือที่โตเท้าเลยนะครับโต
ค่ะ ใช่ค่ะเราไปแล้วก็พอดีเราไปในช่วงไหว้พระจันทร์พอดี
ใช่ครับซึ่งโครงการนี้เนี่ยอาโกก็กับทางคณะก็ได้ คุยกันเนาะน่าจะหลายเดือนเลยอะวางแผนกันนานมาก
ใช่ค่ะเราวางแผ นกันมากว่าปีค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะปีเศษ
นานมากเลยครับมันตรงจังหวะพอมันตรงกับไปเวทเนียวใช่ไหมครับตรงชิวจ่อยพอดีเลย
ๆค่ะ เราจงใจเราจงใจเราจงใจ
ครับ ก็เลยต้องเรียนแจ้งทุกท่านครับว่าคลิปนี้เนี่ยอยากจะคุยวาระเนี้ยสำคัญสำหรับผมมากแล้วผมมีความรู้สึกว่ามาคุยเพื่อเป็นการเปรียบเทียบแล้วให้ลูกหลานชาวจีนโพ้นทะเลนะครับอย่างเช่นเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
หรืออีกหลายๆท่านเนี่ยมองเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นว่าไหว้พระจันทร์เมืองจีน
ค่ะ
และไหว้พระจันทร์เมืองไทยเหมือนและต่างกันอย่างไร
ต่างกันยังไงค่ะใช่ค่ะ
นะครับในส่วนของวัฒนธรรมเนี่ยมันก็จะมีความอยู่ในสายเลือดของเราอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยที่สุดครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็จะมองว่าถิ่นฐานบ้านเกิดเดิมของเราเนี่ยนะครับที่บรรพบุรุษเราเนี่ยได้มาใช่ไหมครับซึ่งในขณะที่บรรพบุรุษเรามาเนี่ยเขาก็นำเรื่องราวเหล่านี้
ใช่ค่ะนะคะ ค่ะ
ก็คือนำวัฒนธรรมครับ
ค่ะ
ข้ามน้ำข้ามทะเลมากับตัวเขาด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
จนมันเกิดกลายเป็นวัฒนธรรมผสมในประเทศไทยอย่างเราเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมองว่า
ถูกต้อง ค่ะ
สิ่งที่ลูกหลานนะครับชาวจีนอย่างเราเนี่ยนะครับอยากจะเห็นครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือวัฒนธรรมบ้านเกิดตนเอง
ค่ะนะคะ
แต่ว่า ในเทศกาลเนี่ยนะครับมันเป็นวันเฉพาะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าสำหรับคนที่ไหว้เจ้าก็จะไปไม่ได้ในเทศกาลด้วยเหตุผลใช่ไหมครับโกสมมติเราไม่ต้องยกตัวอย่างไกลเลยครับเรายกตัวอย่างแค่ไหว้พระจันทร์
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ตรงชิวจุ๋ยไหว้พระจันทร์เนี่ยก็คือขึ้น15ค่ำเดือน8ตามจันทรคติจีนใช่ไหมครับซึ่งบ่งบอกชัดเจนว่าเป็นวันนี้วันเดียว
อือฮึ ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับแต่ว่าอย่าลืมว่าในวันนี้วันเดียวที่เขาไหว้กันเนี่ยหมู่บ้านเราเขาก็ไหว้ตัวเราที่อยู่ในเมืองไทยเราก็ไหว้เมื่อก่อนที่เราไม่มีการติดต่อสื่อสารกันดีขนาดนี้เนี่ย
อืม
เราก็ได้แค่คำพูดบอกเล่าใช่ไหมครับแต่ปัจจุบันเนี่ยไหว้พระจันทร์เนี่ยเราไม่ต้องไปเองก็ได้
ค่ะ อืม
แต่เรามีโตอิมของเมืองจีนใช่ไหมครับซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเมืองจีนเนี่ยเขาเองเขาก็
อืมค่ะ ค่ะ
มีกระแสในอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะมาก
อืมอืม
นะครับก็เหมือนหลายๆคลิปเนี่ยก็จะส่งให้โกดูนะครับในกลุ่มนะฮะผมก็เลยมองว่าตรงนี้มันก็เหมือนกับการท่องเที่ยวชนิดหนึ่งแหละ
ค่ะค่ะ อา
นะครับแต่ว่าเราแค่ไม่ได้ไปเห็นของจริงเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยคือผมก็มองว่าถ้าเราได้กลับไปบ้านเกิดตัวเองครั้งหนึ่งใช่ไหมครับได้ไปเห็นว่าวัฒนธรรมของเราเนี่ยเป็นยังไงเราก็จะมีความรู้สึกภูมิใจไปกับมันเช่นกัน
ถูกต้องค่ะเพราะว่า
นะครับครับ
สิ่งที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราที่กวยห่วงมาเนี่ยนะคะก็คืออพยพมาอยู่นอกประเทศจีนนะคะท่านพกพานะคะจากความทรงจำของท่านนะคะนั่นคือต้นฉบับแล้วเมื่อมาแล้วเนี่ยนะคะในทุกท้องถิ่นย่อมมีวัฒนธรรมท้องถิ่นที่ท่านเข้าไปอาศัยอยู่แล้วก็เกิดการหลอมรวมนะคะเป็นการหลอมรวมแล้วก็ปรับเข้าหากันเอาเรามาเริ่มเรื่องของการไหว้พระจันทร์นะคะการไหว้พระจันทร์เนี่ยการไหว้อะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างนะคะมันต้องมีที่มานะคะก็จะให้น้องพีเนี่ยเล่าเรื่องที่มาของการไหว้พระจันทร์จะเป็นตำนานหรือจะเป็นเรื่องบอกเล่าก็แล้วแต่นะคะ
ใช่ครับ ครับ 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 ครับในส่วนของตำนานปรัมปราเนี่ยนะครับตรงนี้ผม ไม่ค่อยมีความรู้มากนักส่วนมากเนี่ยในส่วนของตำนานเนี่ยครับกวีนิพนธ์นะครับเป็นในส่วนของการแต่งขึ้นมาก็แล้วแต่นะครับจากคำบอกเล่าก็แล้วแต่แต่ว่าจะเป็นในส่วนของลักษณะเป็นตัวหนังสือมากกว่าซึ่งตรงนี้ต้องเรียนแจ้งก่อนว่าผมไม่ได้มีความรู้ทางด้านตัวหนังสือภาษาจีนมากนักก็เลยเป็นเหตุผลว่าได้ไปเรียนกับอาโกนะครับเพื่อเพิ่มความรู้สำหรับตัวหนังสือจีนสำหรับตัวเองนะครับแต่ว่าถ้าในคติของชาวบ้านเนี่ยนะครับอย่างเช่นเราๆนะฮะไหว้พระจันทร์เนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงไหว้พระจันทร์เนี่ยตำนานความเชื่อมีเยอะมากคนปกติทั่วๆไปจะจำอยู่อย่างเดียวไหว้พระจันทร์คือล้มล้างราชวงศ์หยวนใช่ไหมครับก็คือกอบกู้บ้านเมืองนะครับเพราะว่าเราเป็นคนจีนแท้เนาะหยวนเขาเป็นมองโกนะครับ
ค่ะ ค่ะใช่
อันนี้ไม่ได้มีเจตนานะครับอันนี้ไม่ได้มีเจตนาทางการเมืองนะแต่ว่าเป็นประวัติศาสตร์นะครับ
อันนี้เป็นเรื่องทางประวัติศาสตร์นะคะอันนี้เป็นเรื่องทางประวัติศาสตร์
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยจะจำว่าไหว้พระจันทร์คือการที่เอา กระดาษเล็กๆเขียนโน้ตเพื่อจะกอบกู้บ้านเมืองแล้วอัดเข้าไปในขนมไหว้พระจันทร์ใช่ไหมครับอัดไปเพื่อจังหวะที่เราผ่าเนี่ยนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยในสถานการณ์นั้นเนี่ยนะครับราชวงศ์หยวนเนี่ยก็คือมีขีดจำกัดสำหรับคนจีนเรามากเยอะมาก
นะคะ อาชาวค่ะ
ซึ่งคนจีนเราก็ต้องหาวิถีทางแล้ว
อืม
เราจะติดต่อกันยังไงใช่ไหมครับเราก็มีขนม
ค่ะ
ก็เขียนเป็นจดหมายลับใส่ลงไปในขนมนะครับใส่ไปปุ๊บพอชาวบ้านผ่ากันรู้วันรู้ทุกอย่างใช่ไหมครับก็สามารถที่จะนัดรวมตัวกันได้ซึ่งอันเนี้ยหลายๆท่านน่ะจะจำได้แต่เรื่องนี้
ค่ะ
แต่จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าไหว้พระจันทร์นะครับไม่ได้ มีตั้งแต่ล้มราชวงศ์หยวนนี้นะแต่มีประมาณ 2-3,000 ปีแล้วคือ
มีก่อนหน้าแล้ว
มีมานานมากแล้วครับไหว้พระจันทร์เนี่ยมีมานานมากตำนานที่มีนานๆเนี่ยผมไม่รู้อย่างชัดเจนแต่ผมเคยได้ยินนะครับกับเคยเห็น ข้อมูลบางอย่างมาบ้างว่าเมื่อก่อนเนี่ยไหว้พระจันทร์ก็ไม่ได้ตรงกับ15ค่ำเดือน8นะครับก็มีช่วงเวลาต่างๆนานานะครับจนกระทั่งมีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งนะครับผมจำไม่ได้ว่าเป็นราชวงศ์อะไรแต่ว่าก็ทาง
อืม อืม
ฮ่องเต้เนี่ยก็ได้ประกาศนะครับว่ากำหนดไหว้พระจันทร์เนี่ยให้ตรงกับ15ค่ำเดือน8นะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเป็นพิธีเฉพาะในพระราชวังแต่ตอนหลังเนี่ยทางส่วนกลาง
อืม
เริ่มจัดงานกระแสทางวัฒนธรรมเนี่ยนะครับหรือความเชื่อเนี่ยมันจะไหลออกไปทางชาวบ้านแล้ว
อา ค่ะ
ใช่ไหมครับ
อือฮึ
เหมือนประเทศไทยเราอย่างเงี้ย วัฒนธรรมบางอย่างใช่ไหมครับก็ไหลออกมาสู่ชาวบ้านแต่การแพร่กระจายเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ภายในวัน2วันมันก็ต้องใช้ระยะเวลาแต่ว่าในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาก่อนหน้านี้คือมันนานมากอยู่แล้ว
อา อืม
ในความเป็นสังคมโบราณเนี่ยเราจะพึ่งแต่เกษตรกรรมเป็นหลัก
อืมค่ะ
นะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยจะต้องหากิน
อืม
เลี้ยงปากเลี้ยงท้องนะครับสิ่งที่ดีที่สุดเลยก็คือพืชผลทางการเกษตรนู่นนี่นั่นนะครับเพราะว่าเราไม่ได้มีการค้าขายในเชิงต่างประเทศเหมือนปัจจุบันถูกไหมครับคือผมจินตนาการเอาเองนะโกในยุคนั้นเนี่ยการทำเศรษฐกิจเนี่ยนะครับหรือจอซิงลี่เนี่ยเขาอาจจะกว้างแหละแต่ว่าด้วยการคมนาคมใช่ไหมครับด้วยการสื่อสารเนี่ยมันลำบากมากส่งจดหมายนิดครั้งเดียวเนี่ยยังตั้งกี่วันกว่าจะถึงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยง่ายที่สุดแล้วคือพืชผลทางการเกษตรนะครับปลูกขึ้นมา
อืม อา ค่ะ ค่ะ ผลผลิตใช่ค่ะเราต้องกินอะไรเราต้องปลูกอย่างนั้นค่ะ
นะครับ ใช่เพื่อนำมารับประทานนะครับซึ่งบังเอิญว่าในช่วงที่ปลูกเนี่ยนะครับก็คือช่วงต้นปีเนาะ
ใช่ค่ะ อาค่ะฤดูใบไม้ผลิเริ่มปลูกในฤดูใบไม้ผลิ
จะเริ่มแล้ว นะครับก็คือจีนเรามี4ฤดูนะครับชุงแห่ชิวตัง
ค่ะ อา
นะครับชุงคือฤดูใบไม้ผลิแห่คือร้อนนะครับชิวคือเนี่ยใบไม้ร่วงและตังจ่อยเนี่ยก็คือเนี่ยฤดูหนาว
ค่ะ ใบไม้ร่วงค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าหนาวปลูกอะไรไม่ขึ้นอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอากาศเริ่มอุ่นใบไม้ผลิก็เริ่มปลูกแล้ว
อืม ค่ะ
นับช่วงเวลาไป 7-8 เดือนพอดีนะโก
เวลาของการเพาะปลูกใช้เวลาค่ะเก็บเกี่ยว
เก็บเกี่ยว เพาะปลูกแล้วเนี่ยต้องเก็บเกี่ยวแล้วซึ่งการเก็บเกี่ยวเนี่ยนะครับ
ต้องเก็บเกี่ยว
นับจากช่วงเวลาเนี่ยช่วงตงชิวเนี่ยคือช่วงผลผลิตเริ่มจะผลิดอกออกผล
เริ่มเห็นผลผลิตแล้ว
นะครับ ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นช่วงต้นของการเก็บเกี่ยว
อืม
ก็คือช่วงแรกนะครับสิ่งแรกนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจเพื่อเป็นการอวยพรให้ผลผลิตออกมาได้เยอะขึ้นใช่ไหมครับเราต้องไหว้แล้ว
อาค่ะ ค่ะ อา
เราต้องนำไปไหว้แล้วเนี่ยอันนี้คือสำคัญเลย
อาๆๆๆนะคะ
นะครับ <coughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรานำขึ้นไหว้เนี่ยเราเขี่ยขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ อืม
มันก็คือเป็นเหมือนการอวยพร นะครับให้กับตัวเราเอ้ย
อืมๆ
กงโจ้ป๋อหอนะสิ่งเม่งป๋อหอนะตาป๋อหอปรุงนั่งไก่หลีมวยนะครับหรือว่าของอื่นๆเนี่ยให้
อาๆๆนะคะ ฮงซิวค่ะในฮงซิว
โอยหวกขี้ไหลให้มันเยอะบริบูรณ์ขึ้นมานะครับเพราะว่าการที่พืชผลทางการเกษตรเนี่ยบริบูรณ์พูนผลเนี่ย
ค่ะในฮงซิวอืม อืม
มันบ่งบอกว่า
ใช่ค่ะ
ปีนั้นเนี่ย
ปีนั้นเราจะมีความสุขแล้วค่ะใช่ทุกคนจะอิ่มท้องนะคะ
การเก็บเกี่ยวคือดีมาก นะครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เลยเป็นต้องบอกว่าเป็นอาจจะเป็นสาเหตุนะครับเริ่มต้นนะครับที่ในเมื่อเก็บเกี่ยวได้เนาะทุกคนก็ต้องหาวันกำหนดและ
อาค่ะ อืม
กำหนดเพื่อ ร่วมเลี้ยงฉลองร่วมกัน
อา
อันนี้คือการเก็บผลผลิตเพื่อมาบูชาบรรพบุรุษนะครับ
อืม
ผลผลิตเหล่านี้อย่าลืมว่าออกมาได้จากธรรมชาติล้วนๆเลยโก
อาค่ะ
ถ้าไม่มีแดดใช่ไหมครับไม่มีน้ำฝน
ฝนตกแดดออกค่ะ ค่ะ
ไม่มีสุริยันจันทราเนี่ยไม่
ค่ะฝนตกแดดออก
มีกลางวันกลางคืนเนี่ยก็จะไม่มีผลผลิตเหล่านี้เกิดขึ้น
ใช่ค่ะ อา ค่ะใช่
นะครับด้วยปัจจัยเนี่ยฮะบริบทหลายๆประการเลยเนี่ยรวมกันเนี่ยนะครับการไหว้พระจันทร์เนี่ยคือการไหว้ขอบคุณธรรมชาติ
อืมนะคะอันนี้เป็นแนวคิดที่ดีนะคะเป็นการไหว้ขอบคุณธรรมชาติเพราะว่าในเราเนี่ยไม่ว่าจะอดีตปัจจุบันเราต้องยึดอยู่กับธรรมชาติ
นะครับ คือ ครับ ใช่ครับโฟครับคือเราถือว่าพระจันทร์เนี่ยมีความสำคัญไม่แพ้พระอาทิตย์เลย
ค่ะ อา
นะครับพระจันทร์ให้กำเนิดน้ำขึ้นน้ำลงใช่ไหมครับให้กำเนิดสรรพชีวิตทุกอย่างได้บริบูรณ์เหมือนกัน
อาใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
นะครับคนจีนมีหยินหยางพระจันทร์ก็เป็นหยินเหมือนกันใช่ไหมครับดวงอาทิตย์ก็เป็นหยางเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีสว่างมันก็ต้องมีมืดนะครับ
อืมอือๆๆค่ะ มีมืดใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการของไหว้พระจันทร์คือ1เราไหว้เพื่อขอบคุณธรรมชาติละนะครับเราไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยบนดวงจันทร์จะมีแม่นางเสียบง้อหรือเปล่า
อา อืม จะมีใครหรือไม่มีใครค่ะใช่
นะครับ ยานอพอลโลจะลงไปจอดเมื่อกี่ปีมาแล้วก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะอา นะคะค่ะ นะคะ
จะพบมีกระต่ายตัวน้อยหรือเปล่า
อืมก็ไม่ทราบ
ก็ไม่ทราบใช่ไหมครับ
แต่อย่างไรทุกคืนทุกคืนนะคะคืนที่มีพระจันทร์พระจันทร์ก็จะขึ้นพระจันทร์ก็จะตก
ครับ ใช่ใช่ครับ
เป็นอย่างนั้นตลอดมาตลอดไปค่ะ
ใช่ครับ ครับผมอาหารตรงนี้เนี่ยทุกท่านจินตนาการย้อนกลับมาแป้งทำมาจากอะไร
อานะคะผลผลิตทั้งนั้นค่ะ
นะครับ นะฮะไส้ขนมทำมาจากอะไรใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพืชผลทางการเกษตรเหล่านี้ครับคือการแปรรูปออกมา
ค่ะ ค่ะ อืม
ให้ได้เกิดซึ่งขนมเหล่านี้
ค่ะค่ะนะคะ
นะครับที่ออกมานะครับจะเป็นขนมเวกกอเปียแบบของคนกวางตุ้งที่ทุกวันนี้มีความยอดนิยมสูงมาก
ค่ะ อาค่ะ ค่ะใช่ที่เรา
ก็แล้วแต่
ที่เป็นสีน้ำตาลก้อนสีน้ำตาลวันนี้ลืมหยิบมานะคะเป็นก้อนสีน้ำตาลมีไส้ต่างๆนานาค่ะ
ครับผม นะครับ ข้างในมีไส้ต่างๆนานาเลยซึ่งถ้าบ้านเราเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ย ไส้ที่ชอบที่สุดก็คือไส้ทุเรียนเนาะ
อ๋อ
ต้องบอกว่าไส้ทุเรียนเนี่ยเมืองจีนไม่มีเพราะเมืองจีนไม่ได้มีต้นทุเรียนนะครับเมืองจีนก็จะมีโง่ยิงมีไส้ลูกบัวอะไรอย่างนี้แต่ว่าพอประเทศไทยเราเนี่ยทุเรียนเนี่ยมันแพร่หลายมากใช่ไหมครับ
ค่ะมันจะไม่ได้ปลูกทุเรียนค่ะ เออ ค่ะ อาแล้วก็ทำได้อร่อยดี
นำมาเป็นไส้ขนมก็มีความเข้ากันอย่างลงตัวอื่นๆต่างๆนานานั่นคือการพัฒนา
ค่ะ อืม
รูปแบบของผลิตภัณฑ์และ
อืม
สินค้าและก็คือตัวขนมและให้มีความ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
โดดเด่นดีขึ้นนะครับ
แต่ทีนี้นะคะหลังจากที่เราได้ทราบว่าทำไมเราถึงต้องไหว้พระจันทร์กันแล้วเนี่ยนะคะไหว้พระจันทร์เนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แปลกกว่าเทศกาลอื่นๆของจีนซึ่งแต้จิ๋วเรานี่ไหว้เก่งนะคะปีหนึ่งเนี่ยไหว้นั่นไหว้นี่ไหว้กันทุกเดือนไหว้ปีเดือนละ2ครั้ง3ครั้งนะคะ
ครับ ใช่ครับ ครับแม้กระทั่งตรงง่วงจ่อยเนี่ยหรือเจียวเวยจับเหงาเนี่ย
ค่ะ
นะครับหรือว่าเถ่าไก่จ่อยเนี่ยอันเนี้ย
งวงเซียวค่ะงวงเซียว
ง่วงเซียวเนี่ยนะครับง่วงเซียวก็เลี้ยงฉลองกลางคืนแต่ไม่ได้ไหว้กลางคืน
แต่ไม่ได้ไหว้เพียงแต่เราไปเที่ยวไป
อันนั้นคือเลี้ยงฉลองกันกลางคืน
ค่ะไปเที่ยวไปเดินดูละครไปเดินดูงิ้วไปคุยกันนะคะอันนั้นเป็นเทศกาลเฉลิมฉลองเท่านั้นแต่ไม่มีการไหว้นั่นก็ยังไหว้ตอนเช้าอยู่นะคะ
นะครับ ครับ ครับ ครับ
ทีนี้นะคะเราก็จะมาคุยกันว่าไหว้พระจันทร์เนี่ยนะคะเราควรจะมีอะไรบ้างที่จะเอามาไหว้พระจันทร์นะคะ
ครับ
เราควรจะมีอะไรบ้างแล้วอะไรเนี่ยมันหมายถึงอะไรด้วยนะคะ
โอเคครับโกงั้นผมต้องเท้าความอย่างนี้วันนี้เนี่ยที่เราอยากคุยกันคือไหว้พระจันทร์เมืองจีนกับไหว้พระจันทร์เมืองไทยนะครับ
กับไหว้พระจันทร์ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับเหมือนคลิปก่อนหน้าจริงๆอ่ะเราเคยคุยกันไปแล้วความแตกต่างระหว่างการไหว้พระจันทร์ในสถานที่บางสถานที่นะครับ
ค่ะ
อาทิเช่นเนี่ยเหมือนคลิปก่อนหน้าที่ผมเคยพูดเรื่องการมีต้นอ้อย
อาค่ะ
นะครับแต่ว่าเหมือนที่ผมพูดคลิปก่อนหน้าเนี่ยคือเมื่อก่อนอาจจะมีหรืออาจจะไม่มีก็ได้
อืม
นะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าเรามีช่วงปฏิวัติวัฒนธรรม10 ปี
ค่ะค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางอย่างอาจจะไม่ต่อ
ค่ะ
ไม่สืบเนื่องนะครับก็อาจจะเป็นสาเหตุที่มันหายไปก็ได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่เห็นและอย่างแน่นอนตอนนี้อย่างหนึ่งและเมื่อกี้ที่ได้คุยกับอาโกนะครับเมืองจีนไม่มีต้นอ้อย
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะแต่ค่ะการไหว้พระจันทร์ของเมืองจีนเนี่ยตั้งโต๊ะแล้วไม่มีอ้อยนะไม่เห็นเลยสัก
นะครับต้องบอกงี้ นะครับ อ้อโกครับ
โต๊ะเดียว
ขอประทานโทษ
ค่ะ
บังเอิญว่าเพิ่งเห็นโซเชียลปีนี้เหมือนกัน
เราอยู่แต้จิ๋วเนาะ
ในแต้จิ๋วเรานะโก
ค่ะค่ะ
มีบางหมู่บ้านไหว้อ้อยนะ
อ๋ออาๆๆโอ
อันนี้คือในโซเชียลที่เห็นนะครับเหมือนที่ผมแจ้งแหละครับคือวัฒนธรรมมันไม่ตายตัวแล้ว
ค่ะ
นะครับอันเนี้ยจิกอูฮวงแปะอูซกแล้วนะครับ
อืมนะคะ
มันคือการรวมทุกอย่างเนี่ยเกิดเป็นวัฒนธรรมในหมู่บ้านตนเองใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
แม้กระทั่งแต้จิ๋วกี่อำเภอ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ตั้ง6 7 8อำเภอเนี่ยนะครับอย่าลืมว่าแต่ละอำเภอก็มีความแตกต่างกัน
ค่ะ ต่างก็อาจจะมีลักษณะวัฒนธรรมพิเศษส่วนตัวของท้องถิ่นนั้นๆนะคะสิ่งที่โกไปเห็นมาเนี่ยก็คือที่ซัวเถาเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าจะอ้างอิงถึงไลโกอ้างอิงถึงสิ่งที่เห็นคือที่ซัวเถาเท่านั้น
ใช่ นะครับครับ ครับผม เราอ้างเฉพาะแต้จิ๋วแล้วกันนะครับ
เฉพาะท้องถิ่นนะคะเฉพาะท้องถิ่น
คือวัฒนธรรมแต้จิ๋วเนี่ยนะครับในส่วนของการไหว้พระจันทร์เนี่ยหลักๆง่ายๆเลยคือเป็นของเจหมดเลย
ค่ะใช่ถูกต้องค่ะ
แต่ผมมี question mark ตรงนี้อีกนะ
ค่ะ
เมืองจีนมีไหว้ชอก็มีนะโกมีไหว้ของคาวก็มีนะครับเห็นไหมฮะคือเหมือนที่บอกนะครับคือ อันเนี้ยต้องผมขอไม่ fix
ค่ะค่ะไม่ตายตัวค่ะมันไม่ตายตัวค่ะ
ไม่ตายตัวแล้วกันนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้มาเนี่ยหลังจากโซเชียลสื่อโซเชียลมันดีขึ้นเนี่ยเราเห็นความหลากหลายเยอะมาก
ค่ะใช่ค่ะ
ซึ่งในความหลากหลายตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้เห็นในเมืองไทยเราดันเห็นกลับไปที่บ้านเกิดตนเองที่เมืองจีนซึ่งเมืองไทยเราไม่มีเมืองไทยเนี่ย
ที่ประเทศใช่ค่ะ
100% เลยผมเห็นทุกคนคือไหว้เจหมด
นะคะ
นะครับ
ซึ่งขอยืนยันนะคะเดี๋ยวจะไปค้นหารูปถ่ายนะคะวันนั้นที่เราไปเดินดูที่ตลาดที่ในสัวเถาเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
มีนะคะซาแซ มีซาแซวางอยู่บนโต๊ะนะคะแต่น้อยนะคะไม่ใช่ทุกคนเข้าใจว่าแล้วแต่ความนิยมของแต่ละบ้านด้วย
ครับ ไม่ทราบเหตุผลโดยชัดเจนแต่ถ้าให้ส่วนตัวแล้วมองเนี่ยวิถีชาวบ้านเรา
ค่ะ ค่ะ
การกินเนี่ย
อาค่ะเพราะไหว้แล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปกินได้
ใช่ไหมครับเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ถ้าเราไม่มองในเชิงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเนี่ยเป็นพระโพธิสัตว์เราไม่มองถึงจุดนี้นะ
ค่ะค่ะ
เรามองแค่ว่าท่านเป็นพระองค์หนึ่งคือจริงๆเนี่ยผมอยากจะบอกว่าไปเวเนียวเนี่ยตรงชิวเจยไปเวเนียวเนี่ยโบราณที่พูดมาตลอดคือไปเวเนียวเนี่ย
อืม ไปอันนี้ไปอันนี้
เราคือไหว้เวเนียวจริงๆนะโก
อา ค่ะคือไหว้ค่ะ
นะครับคือปัจจุบันเนี่ยจะมีความเชื่อหลายๆอย่างใช่ไหมครับเหมือนการไหว้เทวรูปกวนอิมอันนี้ก็พูดเมื่อคลิปที่แล้วไปแล้วนะครับคือจริงๆถามว่าไม่ผิดแต่ว่าก็คือนำมาเป็นตัวแทนเพราะว่าเวเนียวอันนี้ก็คือผู้หญิง
อืม อะฮะ ค่ะค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเวเนียวก็คือผู้หญิงเพราะฉะนั้นเนี่ยท้ายที่สุดเนี่ยนะครับการนำเทวรูปท่านเนี่ยมาตั้งเป็นองค์สมมุติแทนก็ไม่ได้ผิดแต่ว่าหลักการจริงๆคือเราไหว้องค์เวเนียว
ค่ะ ไหว้กัวเนียค่ะ
เวคือพระจันทร์อยู่แล้วนะครับอันนี้คือบ่งบอกว่าท่านเป็นผู้หญิงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะครับคือความเชื่อของชาวบ้านเลย
อือฮึ เนียผู้หญิงใช่ค่ะ อืมค่ะค่ะ
นะครับ ส่วนเรื่องพุทธนะครับพุทธก็จะมีความเชื่อของทางพุทธเหมือนกันนะโกคือจริงๆเนี่ยเวเนียวเนี่ยจะเป็นแม่นางเสี่ยมง้อหรือเปล่าก็บอกไม่รู้อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะผมก็ไม่ทราบเสี่ยมง้อเนี่ยตำนานคือปรัมปราใช่ไหมครับ
ไม่มีใครทราบนะคะค่ะค่ะไม่มีใคร ค่ะ
แม่นางเสี่ยมง้อคือแม่นางฉางเอ๋อนะครับ
อือฮึ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นตำนานโบราณแต่เวเนียวเนี่ยที่ชาวบ้านเรียกกัน ก็แทนเป็นองค์เจ้าแม่พระจันทร์ขึ้นมานะครับ
ค่ะ คือพระจันทร์กลมๆที่อยู่บนท้องฟ้า
ใช่ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวเนียวคือคติชาวบ้านนะครับ
อือฮึ
รวมไปถึงคติที่ไม่ใช่ชาวบ้านอีกก็อีกเยอะเลยนะโกเรามี เวเราก็จะมีคำอีกคำหนึ่งก็คือไทอิม
อ๋อไทอิมนะคะอาๆยัง
ใช่ไหมครับ ไทอิมคู่กับไทเอียงไทเอียงคือดวงอาทิตย์ละไทอิมคือพระจันทร์ละใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเชิงดวงดาวจะเป็นเต่าแล้วนะเขาก็จะมีองค์ไทอิมแชกุง
นะคะ <unintelligible> ค่ะใช่ค่ะ อืม ค่ะ อ๋ออาค่ะ
นะโกอันนี้นี่คือความเชื่อของเต่าแล้วนะฮะ
ค่ะๆอา
ชาวบ้านคือทั่วไปแล้ว นะครับเต๋าเนี่ยก็เป็นศาสนาหนึ่ง
ค่ะ
นะครับซึ่งมาคู่กับคนจีนตลอดเลยแต่เต๋าเนี่ยเขาเอาดวงดาวเพราะว่าเต๋าเขา
ค่ะ
จะมีความพิเศษคือเขาจะดูดวงดาวแหละครับคือ
อืมๆๆ
ดาราศาสตร์เนี่ยก็คู่กับวิถีของมนุษย์เนี่ย
ค่ะ
มาช้านานนะ
อืม
ถ้าคนดูดวงดาวเป็นก็จะรู้แล้วว่าเอ้ยฝนตกแดดออกนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับแต่นี่อันนี้เราไม่ทราบ
อาค่ะ การโคจรของดวงดาวที่คนโบราณท่านก็คงจะดูทุกคืนทุกคืนเนี่ยมีสิ่งที่ปรากฏอยู่บนท้องฟ้าเคลื่อนไปทางไหนย้ายไปทางไหนศึกษาไปนานๆนะคะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ แม้กระทั่งฝั่งยุโรปแม่โกยังเกิดเป็นจักรราศีนู่นนี่นั่นเลยนะครับ
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะอันนี้เป็นปกติของคนทั่วโลก
ผมเลยมองว่าตรงนี้คือธรรมชาติเลย
ค่ะเป็นปกติของคนทั่วโลกทีนี้ไทอิมแชกุงเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายคะ
นะครับ เขาก็สมมุติขึ้นมาว่าเป็นผู้หญิงเหมือนกันโก
อ๋อ ในลัทธิเต๋าก็สมมติว่าเป็นผู้หญิง
นะฮะคือผมใช้คำว่าสมมุติก็ไม่ถูกคือเขาก็คงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มีสตรีไม่มีเพศนะ
อา
ต้องบอกจริง
อา
ท่านไม่มีเพศก็คือท่านเป็นสมมุติเทพ
อืม อืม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 
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเป็นสมมุติเทพเนี่ยระบุเพศของท่านไม่ได้
เป็นกลางค่ะ
แต่ว่าคนจีนเราเนี่ยจะมีความเชื่ออย่างหนึ่งคือดวงอาทิตย์คือผู้ชาย
เพราะพลังไงพลังที่แข็งแรง
พระจันทร์คือผู้หญิง นะครับก็เลยอาจจะอ้างอิงว่าเนี่ยเวยเนี่ยก็กลายเป็นผู้หญิงละเพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเรามีเทวรูป
อ๋อ อืมค่ะ
ใช่ไหมครับ พอเรามีเทวรูปปุ๊บเนี่ยเราไม่ต้องไปจินตนาการเองแล้วเราก็จะเห็นสิ่งที่มนุษย์รังสรรค์สร้างขึ้น
อืม อืมอืมอืม
นะครับเป็นองค์ขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเห็นปัจจุบันเนี่ยไทเอี้ยงแชกุงก็จะเป็นองค์ผู้ชายไทอิมแชกุงก็จะเป็นองค์ผู้หญิง
อืม ไทอิม ผู้หญิง
นะครับ
ค่ะ
อันนี้คือความเชื่อของเต๋า
ค่ะค่ะ
นะครับผมเนี่ยตอนนี้ที่ผมสังเกตเนี่ยจะเป็นศาสนาไหนก็แล้วแต่แต่ถ้าเกี่ยวกับพระจันทร์15ค่ำเดือน8ทั้งหมดเลยนะครับ
มันก็อาจจะเป็นเพราะว่านะคะในช่วงฤดูกาลอย่างเนี้ยนะคะฟ้าเนี่ยค่อนข้างจะเมฆน้อยเมฆน้อยหน่อยนะคะพระจันทร์ก็สวยหน่อยสืว่างไสว
ใช่ เมือง ค อต้องบอกงี้ครับอย่าเอาเมืองไทยเป็นหลักก่อน
ค่ะเราต้องสี่ฤดูค่ะ
คือ วัฒนธรรมทั้งหมดที่เราพูดทั้งมาเนี่ยต้นกำเนิดเรามาจากจีน
ค่ะโยกย้ายมาจากประเทศจีน
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมืองจีนในช่วงเวลานี้เนี่ยคืออากาศดีมาก
ค่ะใช่ค่ะนะคะ
นะครับต้องบอกอากาศดีมากแต่ว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นปัญหาเหมือนปีนี้ไหว้พระจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้ยฝนตก76 จังหวัดนี้น่าจะตกเสีย
อ๋อ
เกือบ3 ใน 4ส่วนโก
บังเอิญเรามีพายุนะคะแล้วก็บังเอิญที่ประเทศจีนเมื่อไหว้พระจันทร์ปีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็คือเมื่อวันที่
<laughs> ครับ
17 ของเดือนกันยายนนะคะอากาศที่แต้จิ๋วอากาศที่ซัวเถาสบายมากเลยนะคะก็คือจริงๆร้อนนะคะจริงๆปีนี้ร้อนนะคะแต่ว่าเมื่อถึงตอนกลางคืนของวันนั้นเนี่ยฟ้าใส
ครับ ครับ
นะคะฟ้าใสพระจันทร์เต็มดวงนะคะก็ทำให้คนเนี่ยออกมารื่นเริงตามถนนหนทางได้ออกมาเดินเล่นได้ไหว้พระจันทร์ก็สวยงามนะคะและทีนี้การไหว้พระจันทร์ของที่ซัวเถาเนี่ยนะคะเท่าที่เห็นนะคะเรียบง่ายค่อนข้างเรียบง่ายนะคะแต่ทีนี้เรียบง่ายเนี่ยก็ต้องมีสิ่งที่เป็นองค์ประกอบของการไหว้พระจันทร์เหมือนกันก็คือต้องมีโต๊ะหนึ่งตัวนะคะแล้วก็มีผ้าแดงๆข้างหน้าที่สวยๆนะคะล้อม
ครับ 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 เราเรียกว่าฉึงกุ้ง
ฉิงกุ้งนะคะกระโปรงเสื้อกระโปรงโต๊ะ
ฉึง กระโปรงโต๊ะ
กระโปรงโต๊ะนะคะ
ซึ่งฉึงกุ้งเนี่ยก็เป็นหนึ่งในศิลปะวัฒนธรรมของคนแต้จิ๋ว
นะคะ
นะครับ
มีการปักสวยงามนะคะมีฉึงกุ้งก็คือมีชายที่ปิดข้างหน้าโต๊ะนะคะแล้วก็มีกระถางธูป
ครับ ครับ
นะคะซึ่งกระถางธูปเนี่ยมองดูแล้วเนี่ยหลายคนเนี่ยเขาทำเป็นเหมือนกระถางธูปชั่วคราวชั่วคราวนะมันเอาชามนะคะแล้วก็ปิดกระดาษแดงเอาไว้
อ่า ครับ เหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมโกกระถางเนี่ยผมแบ่งเป็น2ประเภท
อืม
นั่งอูเจียโล กะเหี่ยวอัว
นะคะกระถางแท้ๆนะคะเจียโลคือกระถางแท้ๆ
นะครับ เจียโลเนี่ยคือกระถางแท้กระถางแท้หมายถึงว่าเราไม่มีการเก็บเหมือนพระที่บ้านใช่ไหมครับเหมือนเจ้าที่ตีจูเอี้ยเราอย่างเงี้ย
อ่าค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
เราตั้งไปปุ๊บเนี่ยเราไม่เคยลาท่าน
ถาวรเลย
เราก็อยู่กับท่านตลอดเวลาใช่ไหมครับ
ค่ะถาวรเลยค่ะ
ก็จะเป็นเจียแล้วอันนี้คือของจริงแล้ว
อ๋อค่ะค่ะ
นะครับซึ่งอันนี้คือใช้ตลอดเวลา
อืม
แต่เฮียวอั่วเนี่ยเฮียวคือธูป
อ่า
นะครับเราก็เลยแทนว่าอั่วคือการเปลี่ยน
ค่ะ อ๋อ อัวอัว
นะครับมันคือการเปลี่ยนธูปอะโกเพราะฉะนั้นเนี่ยเฮียวอั่วเนี่ยคือการที่ไหว้แล้วมีการส่งลา
การเปลี่ยนธูป ชั่วครั้งชั่วคราว
นะครับ
ค่ะ
แล้วที่โกเห็นเนี่ยคน คนรุ่นโบราณที่กล้วยฮวงมาเมืองไทยเนี่ยมีความเรียบง่ายมากสมัยก่อนนะครับเคยเห็นกระป๋องนมโกต้องเคยเห็นแน่ๆ
อาค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
กระป๋องนมเลยฮะไม่มีอะไรเลย
กระป๋องนมที่กับนมข้นนะคะกระป๋องนมข้น
ผมก็เลยถึงอยากจะบอกทุกท่านในคลิปนี้ด้วยว่ากระแสบางอย่างนะครับเรื่องความเชื่อทางโซเชียลเนี่ย อยากจะให้ท่านนะครับใช้พิจารณญาณเยอะๆโบราณเนี่ยเขาก็จะมีความเรียบง่าย
ค่ะประโยชน์ใช้สอยใช่ไหมคะอยู่ที่ประโยชน์ใช้สอยค่ะใช่
อย่างแท้จริงเลยนะครับอย่าถือเลยครับว่ากระถางกระเบื้องไว้อะไรกระถางทองเหลืองไว้อะไรใช่ไหมครับเพราะโบราณเนี่ยเหมือนโกเห็นไหมโกยังยืนยันได้เลยว่ากระป๋องนมลูกเดียว
อาค่ะ ค่ะ ค่ะ นะคะ อา ค่ะประโยชน์ใช้สอยขอให้เน้นประโยชน์ใช้สอยก่อนแล้วเดี๋ยวก่อน
ก็มาใช้ได้ใช่ครับ
ขนาดของกระป๋องนมเนี่ยมันดีเสียกว่าชามด้วยซ้ำไปเพราะว่าความสูง
ครับ
ความกว้างพอเหมาะในการที่จะปักธูป
แล้วเรียบง่ายด้วยนะโก
ใช่ค่ะ
ไปปี้กันหมดอีกแล้วนะครับเรามา
ทีนี้ใช่ไหมคะ ก็มีกระถางธูปซึ่ง
ครับ
เขาก็ตั้งก่อนนะคะยังไม่ได้ไหว้ก็ตั้งก็ปิดกระดาษแดงเอาไว้แล้วก็มีเทียนคู่หนึ่งนะคะแล้วบนโต๊ะเนี่ยนะคะก็จะมีโดยหลักเลยนะคะโดยหลักเลยก็คือมีขนมไหว้พระจันทร์นะคะเช่นขนมกลมๆหน้าตาอย่างเนี้ยนะคะเนี่ยนะคะขนมไหว้พระจันทร์แล้วก็มีผลไม้นะคะแล้วบางบ้านเนี่ยนะคะก็จะมี
ครับ ครับ ครับ
น้ำชา
ครับ
นะคะมีน้ำชาแล้วก็บางบ้านก็มีซาแซแต่ไม่ทุกบ้านไม่ทุกโต๊ะที่เห็นนะคะมีซาแซ
ครับ
แล้วก็บางบ้านนะคะก็จะมีสมุดหนังสือดินสอปากกา
ครับ
นะคะแล้วบางบ้านนะคะก็จะมีเครื่องสำอางเล็กๆน้อยๆนะคะพวกครีมทาหน้าอะไรพวกนี้
ครับ
นะคะแล้วก็ทุกบ้านที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ เขาเรียกอะไรนะ
กิมกง
กิมก่งนะคะก็คือ
ครับ
สูงประมาณนี้นะคะสูงประมาณนี้แล้วก็เป็นทอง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 
ครับ
แล้วพอตอนจบของงานอันเนี้ยไปเผานะคะแล้วก็มีตั้งเก้าอี้ต้องให้อันนี้นั่งต้องให้อันนี้นั่งเดี๋ยวนี้จะมายืนไม่ได้นะตอนนี้ต้องมานั่ง
ใช่ครับโก ครับ <laughs> ครับ ครับ ครับ
นะคะเนี่ยอันนี้คือเห็นที่เห็นที่เมืองจีนนะคะเขาเรียบง่ายอย่างนั้นนะคะ
สิ่งที่โกแชร์กับเราเมื่อสักครู่ที่เมืองจีนกับเมืองไทยเนี่ย 90% เหมือนกันหมดเลย
ขอถามนิดนึงนะคะ
ครับโก
ไม่มีตะเกียบไม่มีตะเกียบไม่เห็นข้าวสวย
อันนี้ผมต้องบอกก่อนว่า คืออย่างนี้โกครับต้องบอกว่าผมไม่รู้ความหมายจริงๆนะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกับโกบอก
ไม่ อาจจะเป็นเพราะค่ำเกินไปมั้งข้าวก็กินแล้ว
ไม่น่าจะใช่โกเมืองไทยเราเนี่ยมีข้าวสวย
อ๋อ
แต่ก็มีเจชาย
อืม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 
ผมคาดเดานะครับว่าเมืองจีนเนี่ยน่าจะต้องมีเจชายแต่ข้าวเนี่ยผมไม่รู้ข้าวนี่ผมไม่ทราบนะ
อืม เจไฉเห็นค่ะเจไฉเห็นแต่มาแห้ง
โกง่ายๆเลยครับมันคือของที่เรากินอยู่แล้วอะโก
ๆหูกี หูกีบักยื่อพวกนี้แห้งๆ
ใช่โกคือจริงๆเนี่ยผมต้องพูดอย่างนี้เจฉ่ายเมืองจีนกับเมืองไทยเนี่ยนะครับเราไหว้เจฉ่ายเหมือนกัน
อืม
เห็นไหมโกเต่ากีหูกีเหมือนโกบอกครับ
อา ค่ะแห้งๆ
เฮียวโกเห็ดหอมอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะมาเป็นแห้ง
คื อมันคือของที่เราใช้ในชีวิตประจำวันใช่ไหมครับ
ๆอยู่ในบ้านค่ะใช่มีอยู่ประจำประจำค่ะ
ผมไม่รู้โดยโบราณนะแต่ว่าถ้าคนโบราณเล่าให้ผมฟังไหว้แห้งๆอ่ะก็เก็บง่ายกินง่ายใช่ไหมครับ
ค่ะ อา แล้วใช้ค่ะใช่
อนาคตก็เอามาแปรรูปใช้ได้ง่ายอีกเมื่อก่อนเนี่ยที่ผมเห็นคนโบราณไว้แห้งแต่ปัจจุบันเนี่ยเมืองไทยเนี่ยนำมาแช่น้ำเพื่ออะไร
ใช้ต่อได้ใช่ค่ะ อืม
จัดให้มันสวยงามขึ้น
มันอ่อนตัวมันก็
นะครับโกต้องบอกว่า
ทำอะไรได้ต่าง
เหตุผลที่เราไหว้เจฉ่ายเนี่ยเพราะว่าเราเอาเจฉ่ายแทนเป็นกับข้าว
โอเคนะคะมีกับข้าวค่ะ
นะครับอันนี้คือให้จินตนาการแล้วในเมื่อมีเจฉ่ายมีกับข้าวมันก็ต้องมีข้าว
ค่ะ ต้องมีข้าวแล้วก็มีตะเกียบ
ตรงนี้ ตะเกียบจริงๆเราไม่ไหว้นะโกเหตุผลอย่างนี้ครับ
อ้าว
คือผมไม่รู้นะอันนี้ก็ไม่รู้ครับไม่เคยรู้
แล้วท่านกินยังไงอ่ะ
มันเป็นความเชื่อโกมันเป็นความเชื่อว่าถ้าเราไปสิ่งเม้งเนี่ยเราเตะบ่อตู่กะบ่อถึงซี
อ๋อเหรอคะ
มันเป็นความ
ไปอากงแต่ไปอากงอูน่ะ
ไปกงมาไหว้ไซโจ้เนี่ยไหว้บรรพบุรุษเนี่ยแต่อุตู่
ไปอากงมีนะคะ อ่า ต้องมีตื่นแล้วต้องมีตะเกียบนะคะอ๋อ
นะครับต้องมีตะเกียบ
เออ
นะครับแต่ไปสิ่งเม้งเนี่ยไม่เคยเห็นนะโกหรืออาจจะมีก็ไม่รู้อะ
อ๋อ นั่นน่ะสิ คือโกไปยืนดูนะคะเอ๊ะทำไมไม่มี
ครับ แต่สำหรับเมืองไทยเนี่ยเราไม่ตั้งแต่เมืองจีนก็เคยเห็นมี
โอเค แต่ไหว้พระจันทร์เนี่ยไม่มีนะคะแล้วมีผลไม้แน่นอนเลยแล้วในทั้งหมดผลไม้นะคะมาเป็นถาดใหญ่ๆนอกจาก
เมืองจีนจะเคยเห็นมีครับ ใช่ครับ ใช่
ส้มโอมาตั้งหัวโดน
เนี่ยโกพูดตรงใจผมเลยผมกำลังจะพูดเลย
<laughs> กลมป๊อกเลย
สำคัญที่สุดคืออิ่ว ผลส้มโอเนี่ยจะเป็นอะไรที่โดดเด่นที่สุดและในวันไหว้พระจันทร์
นะคะ แล้วมาตั้งต่างหากเลยนะคะเป็นหนึ่งคนอยู่บนจานเลยนะ
นะครับ ใช่ครับ
นั่นหนึ่งหัวกลมๆ
แต่ส้มโอของเมืองจีนโกเห็นไหมเหลืองเหลืองเหลืองนวลนวลเรียบเรียบ
แล้วก็ผิว นวลนวล
ด้วยส้มโอเนี่ยของเมืองจีนเนี่ยมันเหลือง
สวยค่ะสวยแล้ว
แล้วกลมแล้วก็เนียนๆเลยใช่ไหมครับ
รูปทรงสวย ค่ะผิวสวยเป็นส้มโอผิวสวย
ก็มีความละม้ายคล้ายคลึงกับพระจันทร์ไงโก
สิ่งหนึ่งที่ลืมไปแล้วนะคะเมื่อสมัยที่โกเป็นเด็กเนี่ยนะคะจะมีสิ่งหนึ่งนะคะที่จะเกิดขึ้นในคืนวันไหว้พระจันทร์เท่านั้นก็คือเด็กๆเนี่ยจะได้ของเล่นชิ้นหนึ่งนะคะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นรูปเครื่องบินทำด้วยกระดาษแก้วสีแดงหรือเป็นรูปโคมอะไรก็ได้ทำด้วยกระดาษแก้วสีแดงแล้วเราก็จะถือวิ่งไปวิ่งมาเล่นกันนะคะอันนี้ปัจจุบันไม่เห็นแล้วนะคะปัจจุบันไม่เห็น
ครับ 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 เมืองไทยเราไม่มีครับแต่ว่าปีนังเนี่ยทุกวันนี้นำไอ้โคมไฟเนี่ย
กระดาษแก้วสีแดง
ต่อยอดเนี่ย มาเป็นรูปกระต่ายมาเป็นรูป
กระดาษแก้วนะ
งัวอุ้ยโกสวยมากเลย
ค่ะ แล้วก็ถือวิ่งกันนะคะเดี๋ยวนี้อาจจะใส่ไฟไว้ข้างในก็ได้นะคะ
ปีนังเนี่ยมีเยอะมากเลยครับ ใช่ใช่ครับ
ชีวิตของคนเรานั้นเราไหว้นั่นไหว้นี่เราไม่ได้ไหว้เพราะงมงายนะคะ
ใช่ครับ
เราไหว้เพราะเรามีเหตุผลว่าทำไมเราต้องไหว้นะคะคนจีนนั้นเรื่องของการรู้คุณการกตัญญูเนี่ยสำคัญเหลือเกินธรรมชาติให้เรามาขนาดนี้
ครับ
เราควรรู้คุณธรรมชาติไหมเราควรจะตอบแทนธรรมชาติไหมนะคะทำแล้วเราก็มีความสุขใจสบายใจธรรมชาติก็อวยพรเราให้เราเนี่ยมีปีที่การเก็บเกี่ยวอุดมสมบูรณ์แล้วเราก็ยังได้ขนมไงคะเนี่ยมีขนมไหว้พระจันทร์อันนี้ขนมไหว้พระจันทร์นี่มาจากจังหวัดตรังนะคะเป็นขนมเหล็กเต่ากอ
ครับ เหล็กเต่ากอเหล็กเต่าเหล็กเต่าคือถั่ว
เราจะ ก็เหล็กเต่านั่นน่ะสิแล้วเราจะเรียกภาษาไทยว่าอะไรถั่วกวน
คนตรังเราจะเรียกเป็นโกถั่ว
ถั่วกวน โกถั่วนะคะขอเรียกโกถั่วด้วย
อ่า เรียกโกดีกว่าโกเพราะว่าโก
เพราะมันกอ
มันเป็นโก
นะคะมันกอ
เพราะว่ากอเนี่ยกอคือแต้จิ๋วเรา
ขนมโกใช่ค่ะขนม
แล้วคนไทยเรามาเพี้ยนเป็นขนมโก
แล้วทำจากเหล็กเต่าก็คือถั่วเขียวนะคะซึ่งก็คล้ายๆถั่วเขียวถั่วกวนของคนไทยเหมือนกันนะคะแต่บังเอิญนะคะ
นี่คือโกครับ ครับ ครับ
ขอโทษทีไม่เคยเห็นอันใหญ่เท่านี้เลย
โกถั่วเหลืองอันนี้เป็นของเฉพาะของตรัง
นี่น่ะสิคะใหญ่จังเลย
หาดใหญ่ก็จะมีเหมือนกันโกแต่ว่ากรุงเทพไม่มีลักษณะนี้ครับ
นะคะใหญ่นะคะใหญ่ของกรุงเทพอันแค่นี้
ครับ อันเล็กๆครับ
อัน ค่ะอันเล็กๆนะคะ น่ะสวยนะคะแล้วก็ได้กินไปแล้วนะคะแต่เนี่ยอยากเอามาให้ดูว่าเมืองตรังเขามีอะไรพิเศษเดี๋ยวขอถามนิดนึงขนมเนี่ยทำเพื่อเทศกาลไหว้พระจันทร์หรือเปล่า
ตรังนะครับครับผม เต่ากอเนี่ยเขาทำเฉพาะไหว้พระจันทร์ครับ
ค่ะ ทำเฉพาะแล้วมันต้องกลมนะคะเพราะว่าการขนมไหว้พระจันทร์เนี่ยถ้าสังเกตนะคะกลมไปเสียเกือบทั้งนั้น
อ่า ครับ แต่ถ้าเป็นขนมทั่วๆไปหลาเปี้ยนู่นนี่นั่นนะครับท้องตลาดทั่วไปมีสมมุติว่าคุณไปจังหวัดตรังอย่างเงี้ยครับไปเดินตลาดเทศบาลเนาะก็จะมีขนมพวกนี้ก็จะมีแม่ค้าตัวแทนจำหน่ายเนี่ยมาขาย
ค่ะ ค่ะ อ๋อนะคะคุยไปคุยมาเราช่วยโฆษณาขนมตรังแล้วก็บังเอิญนะคะอันนี้ก็เต่าโกถั่วเหมือนกันนะคะโกถั่วเหมือนกันนะคะเหล็กเต่ากอ
นะครับครับผม <laughs> ครับ ครับ อันนี้ก็ อันนี้ก็เรียกเต่ากอโกอันนี้ก็เต่ากอ
แต่มันมาจากซัวเถานะคะเขาก็ปั๊มเอาไว้ว่าเต๋ซัว
ครับ
โกเห็นมันสวยดีนะคะก็เลย
โกสังเกตดูนะทุกท่านสังเกตนะสีเหมือนกันเลย
สีเดียวกันนะคะ
อันนี้สีเข้มกว่าด้วยซ้ำ
วัสดุเดียวกันนะคะเพราะมันก็คือถั่วเขียวนั่นเองแล้วก็น้ำตาลนะคะเราจะมีน้ำมันบ้าง
ใช่ครับเหมือนกันเลย ใช่ใช่ครับ ครับ มีแป้งขนมโกด้วย
เอามีแป้งขนมโกด้วยนะคะเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นจากต้นตำรับที่ซัวเถานะคะมาถึงจังหวัดตรังนะคะใกล้เคียงเพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้นะคะขอบพระคุณมากนะคะสำหรับน้องพีที่มาเล่าอะไรให้เราฟังนี่ไม่ใช่เรื่องงมงายนี่ไม่ใช่งมงายนะคะแต่นี่เป็นเรื่องของการศึกษาค้นคว้าหาความจริงนะคะวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะหวังว่าท่านได้รับความเพลิดเพลินและได้ความรู้ตามสมควรขอบพระคุณมากค่ะ
มีแป้งขนมโกด้วยครับ ยินดีมากเลยโกยินดีมากเลยครับ ครับสวัสดีครับโกสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะพี่ ค่ะสวัสดีค่ะ